ผัดกะเพราผัดขี้เมานะคะทำไว้เลยจ้า เพราะว่าพริกซื้อมาก็เป็นพริกสดนะคะ เราก็ทำการถนอมอาหารนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบรอกโคลีเป็นแครอทเป็นหอมขาว แล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ ไข่หนึ่งฟองจ้า เริ่มทำการหมักหมูเลยนะคะ อันนี้แอนหมักมาวันนี้ อันนี้ก็มีวัตถุดิบของเรานะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ เป็นข้าวบราวน์นะคะ แล้วก็มีหมูหมักค่ะ มีผักนะคะ ผักในกะละมังที่บ้านทานได้หมดเลยนะคะ ทานกับข้าวผัดกะเพราของเราค่ะ จานใหญ่ๆเลยนะคะ จานใหญ่มากๆค่ะ เอาลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วก็จะมียิ่งอร่อยทุกคน ต้มมาม่าไวๆ ซดน้ำคล่องคอจ้ะนะ หมักไว้ใส่ตู้เย็นไว้ที่บ้านนะคะ ทำเป็นแพ็คเล็กๆ ใส่ช่อง จัดเมนูอิ่มจุกๆทุกวันเลยจ้า ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เราก็ทำเป็นไลฟ์ค่ะที่เรามีอยู่ในครัวเรานะคะ แป้งอะไรก็ได้ ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะ ก็ตบท้ายด้วยแล้วนะคะ นุ่มมาก ถูกใจเลยนะคะ ถูกใจเลยนะ เพราะว่าใส่แป้งลงไปนิดนึงเนาะ หมูมีความนุ่มมากๆทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปนุ่มค่ะทุกคนนะคะ สูตรหมูนุ่มนะคะ ใส่เลยจ้า เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้ทำอะไรก็อร่อยนะคะ หมูกระทะ ต้นหอมผักชีนะคะ อุ้ยน่าทานมากๆ กระทะใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เป็นข้าวเย็นที่เหลือนะคะ นี่เลยจ้า กระทะใหญ่มาก เรื่อยๆนะคะ ทุกคนขยันหมั่นคนนะคะ เพราะว่าไฟกลางเนาะ ก็จะมีติดกระทะบ้างนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันนิดเดียวนะ สวัสดีค่ะ เมนูบ้านๆถูกใจที่สุด ผัดกะเพรานะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูค่ะ ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ กินได้เป็นเดือนเลยค่ะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หมูสุกนะคะ นอนนะคะ ใส่ตู้แช่แข็งไว้เลยนะคะ เอาออกมาทานอร่อยเหมือนเดิมนะคะ แม่บ้านต่างแดนอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ผัดไปนอนนะคะ ใส่ตู้แช่แข็งไว้เลยนะคะ เอาออกมาทานอร่อยเหมือนเดิมนะคะ แม่บ้านต่างแดนอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ผัดไปเลยตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ทุกคนเมนูพริกล็อกนะคะ จะทำตั้งแต่เมื่อวานแต่ก็ทำไม่ทันนะคะ ใส่พริกไทยลงไป ใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ที่เรามีอยู่ในครัวเรานะคะ แป้งอะไรก็ได้ ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะ ก็ตบท้ายด้วยวันนี้ อันนี้ก็มีวัตถุดิบของเรานะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ เป็นข้าวบราวน์นะคะ แล้วก็มีหมูหมักค่ะ มีผักนะคะ เรื่อยๆนะคะ ไฟมี 10 เบอร์ แอนใช้เลข 7 นะคะ ค่อนข้างกลางๆเลยนะคะ กลางขึ้นมาอีกนิดเนาะ ผัดให้ข้าวแตกเม็ด สวัสดีค่ะ เมนูบ้านๆถูกใจที่สุด ผัดกะเพรานะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูค่ะ ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ นอนนะคะ ใส่ตู้แช่แข็งไว้เลยนะคะ เอาออกมาทานอร่อยเหมือนเดิมนะคะ แม่บ้านต่างแดนอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ผัดไปเลยถูกใจมากๆ วันนี้คือทานแล้วชอบเลยนะคะทุกคนนะ กระเทียมจ้า น้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ กินได้เป็นเดือนเลยค่ะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หมูสุกนะคะ เรื่อยๆนะคะ ไฟมี 10 เบอร์ แอนใช้เลข 7 นะคะ ค่อนข้างกลางๆเลยนะคะ กลางขึ้นมาอีกนิดเนาะ ผัดให้ข้าวแตกเม็ดเบอร์ถนอมอาหารนะคะ ทุกคน แม่บ้านต่างแดนค่ะ ถึงไม่ต่างแดนก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยก็ทำได้เนาะ เพราะว่ามันแบบว่าแป้งใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ทุกคน แป้งอะไรก็ได้ที่บ้านเรา แป้งหมี่ แป้งมัน แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ได้หมดนะคะ หมูนุ่มในกะละมังที่บ้านทานได้หมดเลยนะคะ ทานกับข้าวผัดกะเพราของเราค่ะ จานใหญ่ๆเลยนะคะ จานใหญ่มากๆค่ะ ใส่สารเคมีอะไรเลยนะ ใส่ธรรมดานี่เลยค่ะ รับรองนุ่มจริงๆทุกคนนะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วนะคะ นุ่มมาก ถูกใจเลยนะคะ ถูกใจเลยนะ เพราะว่าใส่แป้งลงไปนิดนึงเนาะ หมูมีความนุ่มมากๆทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปดีเลยนะคะ ก็ผักก็จะสุกไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้ลวกผักก่อนนะ เป็นแบบผัดสดๆเลยค่ะ คนไปฟิตไว้เลยก็ได้นะคะ สำหรับบ้านเราเนาะ ง่ายๆค่ะ หมักหมูเสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะเลยจ้า ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ไข่ลงไปก่อนเลย เอาลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วก็จะมีหมูสุกแล้วใส่ผักลงไปเลยค่ะ พร้อมกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยก็จะเป็นข้าวสวยธรรมดาทุกคน ข้าวหอมมะลิธรรมดานะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบรอกโคลี เป็นแครอท เป็นหอมขาว แล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ ไข่หนึ่งฟองจ้า เริ่มทำการหมักหมูเลยนะคะ อันนี้แอนหมักวันไม่หมด ถ้ารู้ว่าไปธุระที่ไหนหลายวันนะคะ กินไม่ทันแน่ เรื่อยๆนะคะ ไฟมี 10 เบอร์ แอนใช้เลข 7 นะคะ ค่อนข้างกลางๆเลยนะคะ กลางขึ้นมาอีกนิดเนาะ ผัดให้ข้าวแตกเม็ด ถนอมอาหารนะทุกคน ไม่อยากทิ้งเลย เสียดายจริงๆนะคะ เสียดายจริงๆนะคะ ผัดให้นวลเลยค่ะ นิ่มเลยนะคะ หมูสไตล์นะ รอลุ้นกันว่าคลิปถัดไปคืออะไร ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวผักก็จะสุกข้าวก็จะนิ่มไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ทุกคนเมนูพลิกล็อกนะคะ จะทำตั้งแต่เมื่อวานแต่ก็ทำไม่ทันนะคะ ใส่พริกไทยลงไปใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวในกระมังที่บ้านทานได้หมดเลยนะคะ ทานกับข้าวผัดกะเพราของเราค่ะ จานใหญ่ๆเลยนะคะ จานใหญ่มากๆค่ะ หมูสุกแล้วใส่ผักลงไปเลยค่ะ พร้อมกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยก็จะเป็นข้าวสวยธรรมดาทุกคน ข้าวหอมมะลิธรรมดานะคะ จริงๆค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกบ้านเลยนะ เอนนี่ก็จะสร้างสรรค์รังสรรค์คลิปจัดเมนูอิ่มจุกๆทุกวันเลยจ้า ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เราก็ทำเป็นไลฟ์สวัสดีค่ะ เมนูบ้านๆถูกใจที่สุด ผัดกะเพรานะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูค่ะ ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ สวัสดีค่ะ เมนูบ้านๆถูกใจที่สุด ผัดกะเพรานะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูค่ะ ข้าวผัดกะเพราหมูนะคะ น่าทานมากๆ หอมฉุนทั่วบ้านเลยจ้าหอมเรื่อยๆนะคะ ทุกคนขยันหมั่นคนนะคะ เพราะว่าไฟกลางเนาะก็จะมีติดกระทะบ้างนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันนิดเดียวนะใส่สารเคมีอะไรเลยนะ ใส่ธรรมดานี่เลยค่ะ รับรองนุ่มจริงๆทุกคนนะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ วันนี้อันนี้ก็มีวัตถุดิบของเรานะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ เป็นข้าว brown นะคะ แล้วก็มีหมูหมักค่ะ มีผักนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ พริกไทยนิดนึง แป้งอะไรก็ได้นะ จัดเมนูอิ่มจุกๆทุกวันเลยจ้า ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เราก็ทำเป็นไลฟ์ฟิตไว้เลยก็ได้นะคะสำหรับบ้านเราเนาะง่ายๆค่ะ หมักหมูเสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะเลยจ้า ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ไข่ลงไปก่อนเลย ถูกใจมากๆ วันนี้คือทานแล้วชอบเลยนะคะทุกคนนะ กระเทียมจ้า น้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำปลานิดนึงสีเลยนะคะ ก็ผักก็จะสุกไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าแอนไม่ได้ลวกผักก่อนนะ เป็นแบบผัดสดๆเลยค่ะ คนไปไว้กระปุกใหญ่ๆ ใส่ช่องแช่แข็งไว้เลยค่ะ บ้านนี้ก็ชอบวันนี้อันนี้ก็มีวัตถุดิบของเรานะคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ เป็นข้าว brown นะคะ แล้วก็มีหมูหมักค่ะ มีผักนะคะ ยิ่งอร่อยทุกคน ต้มมาม่าไวๆ ซดน้ำคล่องคอจ้ะนะ หมักไว้ใส่ตู้เย็นไว้ที่บ้านนะคะ ทำเป็นแพ็คเล็กๆ ใส่ช่องนะ เสร็จแล้วก็ใส่ ตู้แช่แข็งไว้ค่ะ กินได้เป็นเดือนเลยค่ะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หมูสุกนะคะ เอาลงไปแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ อุ้ยน่าทานมากๆ กระทะใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เป็นข้าวเย็นที่เหลือนะคะ นี่เลยจ้า กระทะใหญ่มาก ในกะละมังที่บ้านทานได้หมดเลยนะคะ ทานกับข้าวผัดกะเพราของเราค่ะ จานใหญ่ๆเลยนะคะ จานใหญ่มากๆค่ะ ฟิตไว้เลยก็ได้นะคะ สำหรับบ้านเราเนาะ ง่ายๆค่ะ หมักหมูเสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะเลยจ้า ใส่น้ำมันนะคะ ใส่ไข่ลงไปก่อนเลยค่ะ ที่เรามีอยู่ในครัวเรานะคะ แป้งอะไรก็ได้ ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วเนาะ ก็ตบท้ายด้วยต้นหอมผักชีนะคะ อุ้ยน่าทานมากๆ กระทะใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เป็นข้าวเย็นที่เหลือนะคะ นี่เลยจ้า กระทะใหญ่มาก ทานไม่หมด ถ้ารู้ว่าไปธุระที่ไหนหลายวันนะคะ กินไม่ทันแน่ แป้งใส่ลงไปนิดนึงนะคะทุกคน แป้งอะไรก็ได้ที่บ้านเรา แป้ง